ทุกข์และสุขเปลี่ยนแปลงเสมอ ทำไมเราจึงต้องรับรู้และปล่อยวาง เคยไหม วันที่รู้สึกหนักหน่วง เหมือนโลกทั้งใบถาโถมเท่าไหร่ก็ไม่พอ แล้ววันไหนที่รู้สึกเหมือนอยู่บนยอดเขา สดใสร่าเริง รู้สึกว่าสิ่งที่ทำคือสิ่งที่ดีที่สุด แต่แล้วอยู่ดีๆ ความรู้สึกเหล่านี้กลับหายไป ทั้งที่ตัวเราเหมือนเดิม สิ่งที่เราตกหลุมรัก ปล่อยให้เราอยู่กับความสุขนั้นได้นานแค่ไหน มีคืนหนึ่ง ฉันนั่งอยู่คนเดียวในห้อง มองออกไปที่ท้องฟ้า สังเกตเห็นดวงดาวหลายดวงบนท้องฟ้า แล้วถามตัวเองว่า ความสุขนั้นคืออะไร ในช่วงเวลาที่เรามีความสุข เรามักเชื่อว่าสิ่งนี้จะดำรงอยู่ตลอดไป แต่เรากลับไม่รู้เลยว่า วันต่อมาอาจมีอะไรเกิดขึ้นที่ทำให้เราสูญเสียความสุขนั้นไป พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่าทุกสิ่งย่อมเป็นไปตามอนิจจัง ตั้งแต่สมัยธุดงค์พูดง่ายๆก็คือ ไม่มีอะไรแน่นอน ความสุขและความทุกข์ก็ไม่ต่างจากการหมุนเวียนของวันกับคืน ถ้าเราไม่ยอมรับความเป็นจริงนี้ เราอาจจะต้องใช้เวลาทุกข์ใจไปกับความคิดที่วนเวียนอยู่ในใจ ซ้ำไปซ้ำมา บางครั้งฉันเห็นเพื่อนๆในชีวิต หลายคนเลือกจะยึดมั่นกับเรื่องที่ไม่สบายใจ จนนำมาซึ่งความทุกข์อยู่เสมอ ดิ้นรนเพื่อเปิดประตูความสุข แต่กลับเปิดไปสู่ห้องทรมานที่ถูกขังอยู่ในอดีต บางทีก็แค่ไม่ยอมให้ตัวเองปล่อยวางและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ในจิตวิทยาเราเรียกว่า attachment หรือการยึดติด ซึ่งทำให้เราไม่สามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ มันทำให้เราติดอยู่ในอดีตที่เจ็บปวด หรือลุ้นจะรักษาความสุขไว้ แม้ความจริงคือ ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง และชีวิตก็ไม่ควรต้องแยกออกจากการเปลี่ยนแปลงนี้ การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราต้องทอดทิ้งความสุขหรือประสบการณ์ดีๆ แต่หมายถึงการให้ใจเราได้หยุดยึดติดกับทั้งความสุขและทุกข์นั้น หากเราเรียนรู้ที่จะรับรู้และปล่อยวาง ความทุกข์จะลดลง และความสุขจะกลับมายิ้มอีกครั้ง แล้วคุณล่ะ เคยคิดไหมว่าการรับรู้ว่าทุกข์และสุขเป็นของโลก จะช่วยให้คุณทำใจให้สงบได้มากขึ้น ลองไตร่ตรองดูซิว่าคุณจะสามารถปล่อยวางอะไรได้บ้างในชีวิต